ความเดิมจากตอนที่แล้ว ดาวพฤหัสถูกขับไล่ออกจากระบบสุริยะ หลังจากที่ดาวเคราะห์ X เข้ามาเปิดโปงเรื่องที่ดาวพฤหัสได้ทำลายดาวเคราะห์หินไปเมื่อพันล้านปีก่อน ตอนนี้ดาวพฤหัสได้ไปอยู่แถบไคเปอร์ และดาวเคราะห์ X ก็ได้แทนเขา
นี่มันอะไร ฉัน ต้องทำยังไง
ไงดวงอาทิตย์
ไงมีอะไรดาวพุธ
นายโอเคไหม
ฉันโอเคแต่ตั้งแต่ที่ดาวพฤหัสออกไปก็เหมือนมีบางอย่างหายไปฉันไม่เคยรู้สึกงี้จนกระทั่งได้ไล่เข้าไปงั้นที่จริงเราก็โคจรรอบกันมาตลอด
งั้นดาวพฤหัสก็ไม่ได้โกหกใช่ไหม
ไม่เขาพูดถูกเขามีมวลมากพอที่จะมีผลกับการหมุนของฉันศูนย์กลางมวลของเราอยู่ประมาณ 7% จากพื้นผิวของฉัน
ว้าวนายเป็นอะไรไหม
ไม่ต้องกังวลไปหรอกดาวพุธอีกอย่างเรามีดาวเคราะห์ X มาแทนแล้ว
ใช่
ได้คุยกับเขาบ้างหรือยังล่ะ
เอาตรงๆไหมฉันไม่เคยคิดเรื่องนั้นเลยเพราะว่ามันแปลกๆที่มีดาวเคราะห์ใหม่เข้ามา
เอาหน้าดาวเคราะห์ X ก็ไม่ใช่ดาวเคราะห์ใหม่สักหน่อยแค่ไปทักทายเขาเฉยๆและก็อย่าอยู่นอกโคจรตัวเองนานเกินด้วย
โอเค
โย่ไอ้จืด
มีอะไรเล่า
นายจะไปหาดาวเคราะห์ X เหรอ
ใช่ดวงอาทิตย์บอกว่าเป็นเรื่องที่ดี
เรื่องที่เกิดขึ้นไหนว่าไงล่ะ
ฉันไม่รู้แต่ดาวพฤหัสทำเรื่องไว้หนักมาก
ใช่ฉันรู้ มันแค่รู้สึกว่าระวัง
เมื่อกี้นายช่วยฉันเหรอ
ถ้านายพูดเรื่องนี้ฉันจะชนใส่นายแน่ที่สำคัญกว่าคือนั่นมันอะไร
ดาวหางหรือเปล่า
นั่นสิฉันว่าฉันรู้การหมุนของดาวเคราะห์น้อยในระบบสุริยะนะเมื่อกี้เป็นเรื่องใหม่เลย
ช่างมันเถอะฉันว่ามันมาจากแถบดาวเคราะห์น้อยนะ
เฮ้ยขอโทษที่ต้องขัด
เรามีเรื่องจะประกาศเรามีตุ๊กตาใหม่ออกมาแล้ว
แล้วเราก็มีสินค้าอื่นๆของ solarballs วางขายเช่นหมวกนี่หรือเชิ้ตนี่หรือแก้วกาแฟใบนี้เอาและที่เราขายทั้งหมดทำด้วยวัสดุคุณภาพสุดๆเฮ้ยฉันอยากจะพูดอันนั้นมันจุดขายฉันเลยนะไม่เอานะฉันยังไม่พูดอะไรเลย โอเค
และที่สำคัญทุกการสนับสนุนของทุกคนล้วนมาช่วยงาน animation ของเราให้เราได้ทำวิดีโอแบบนี้ได้เช่นคุณที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่ไง
เพราะงั้นอย่าลืมสนับสนุนร้านเราและรับชม solarballs กันด้วยนะและ นั่นแหละเจอกัน
นี่X คือว่าเรามาคุยกันหน่อย
ดาวเสาร์เป็นไงบ้างเพื่อนยากวงแหวนของนายทำฉันละสายตาไม่ได้เลย
เหรอขอบใจ <laughs> คือฉันอยากจะคุยกับนายเรื่อง
โอ้โทษทีฉันมีแขกที่ต้องต้อนรับ
เดี๋ยวแขกเหรอ
ไงเพื่อน
ยูเรนัสเนปจูนเดี๋ยวรู้จักดาวเคราะห์ X ด้วยเหรอ
ก็ไม่เชิงเอาตรงๆฉันก็ไม่รู้ว่าถ้าฉันรู้เรื่องที่ฉันรู้เป็นไงเข้าใจไหม
เขาบอกเราให้มาได้หลังจากดาวพฤหัสไปใจดีมากๆเลย
ยินดีต้อนรับสู่โคจรของฉันทั้งสองน่าเสียดายนะที่เราไม่เคยเจอกันก่อนเพราะมีใครบางคนรวมหัวกันไล่ฉันเราทั้งสามออกจะคล้ายกันเราอาจจะเป็นญาติกันก็ได้
เฮ้ยฉันก็บอกกับยูเรนัสแบบนั้นว่า
อย่าพูดเนปจูนไงก็เธอขอบคุณที่เชิญพวกเรามานะแต่พูดตรงๆบางครั้งฉันกับเนปจูนก็รู้สึกว่าไม่ชอบวงโคจรของเราเลย
เราเหรอ
ก็มีฉันอยู่ด้วยก็เปลี่ยนแล้วระบบสุริยะแห่งนี้จะเหนียวแน่นกว่าเดิมเดี๋ยว ทำไมนายยังอยู่
โอ้ โทษที
นี่ X นั่นมันไม่ดีเลยนะ
ดีแหละ <laughs> เนปจูนดาวเสาร์มันสมควรแล้วฉันแค่ทำไม่ดีกับเขานิดหน่อยเอง
ไม่รู้สิ
ไม่เอาหน้าเนปจูนตอนนี้เราจะได้ไปเจ๋งในระบบสุริยะกันแล้วนะ
แต่ฉันเจ๋งมานานแล้วนะโคตรๆด้วย
ก็จริงเพื่อนไม่เถียงเลย
เป็นไรไหมดาวเสาร์
นี่ไททัน คือฉันโอเค ฉันสมควรได้รับแล้ว
นี่อย่าเป็นแบบนี้สิ
ไม่เป็นไรจริงๆทำไมไม่ไปหาดวงจันทร์ของดาวพฤหัส ดวงจันทร์ของดาวเคราะห์ X ล่ะ
ดาวพฤหัสไม่อยู่มีผลกับดาวเคราะห์เราจริง
มันไม่ใช่แค่นั้น
ฮะงั้นอะไรอ่ะ
ดาวพฤหัสไม่อยู่แต่ทุกๆอย่างอยู่ที่เดิมเหมือนกับระบบสุริยะตอนนี้มันเปลี่ยนไป
มาเร็วไปหาดวงจันทร์ดวงอื่นๆกัน
เราจะเรียกพวกเขายังไงดวงจันทร์ของดาวเคราะห์ X หรือดวงจันทร์ของดาวพฤหัส
ฉันก็ไม่รู้ไมมัสนายอย่าไปถามพวกนั้นด้วย
ว้าว อะไร
นี่โลกนายว่าไงบ้างกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับดาวพฤหัสฉันไม่รู้ถูกทรยศเหรอผิดหวังเหรอและอีกอย่างแบบว่าเศร้านะใช่ฉันก็ด้วยฉันรู้สึกว่าพวกนายนับถือเขาและมันประหลาดมากใช่ไหมล่ะเขาเหมือนกับพี่ชายคนโตของระบบสุริยะคนที่เราพึ่งพาได้ที่สุดในตอนที่พ่อบ้าบอของเราเกิดคลั่งที่ตอนนี้คิดแค่ว่าเขาคือปีศาจแล้วโลกจากที่ฉันเคยเรียนรู้จากนายหลายๆอย่างการตัดสินใจสักอย่างว่าไม่ดีแต่รู้จักแค่ครึ่งเดียวเป็นเรื่องที่ผิดแล้วเรารู้มากพอจะเรียกเขาว่าปีศาจไหมใช่ถูกของนายแต่เขาทำลายดาวเคราะห์คือนั่นมันเลวร้ายมากๆแล้วไม่ใช่เหรอเว้ยอะไรนะ่ะ นั่นมันดาวใหม่เหรอโลกระวัง โอ้ยลูน่าเอ้ยเจ็บจังเป็นอะไรไหมโอเคแค่ ฉันไม่ได้ระวังดาวเคราะห์น้อยที่อยู่รอบๆพวกเราฉันก็เหมือนกันหรือว่านี่จะเกี่ยวกับรอก่อนเดี๋ยวฉันสืบดูโอเคระวังด้วย แล้วก็อย่าไปนานนะ อุกกาบาตเหรอมันเป็นไปได้ด้วยเหรอสิ่งเดียวที่จะอธิบายได้คือผู้ที่เขวี้ยงใส่เราแต่ใครเดี๋ยวใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยนี่ฉันเองลูน่า
โอ้ไงไททันนี่เรามีประชุมชมรมดวงจันทร์กันหรือว่า
ไม่คือฉันกำลังตามสืบอยู่เมื่อหลายชั่วโมงก่อนฉันเกือบถูกดาวเคราะห์น้อยชนเนี่ยฉันว่ามันแปลกๆนะ
ฉันก็ด้วยฉันโดนเต็มๆเพราะช่วยโลกไว้
จริงเหรอโอ้นี่มันแปลกมากเลย นี่เป็นเรื่องบังเอิญแน่นะ
ฉันก็คิดเหมือนกัน
โอ้ ไงดาวศุกร์ดาวพุธ
มาหาเที่ยวเล่นกันตอนไหนเนี่ย
เราไม่ได้เที่ยวกันนี่ก็เพื่อการเอาตัวรอดและรอบๆเรา
ไม่นานมานี้เราก็ทำกิจกรรมของเราแต่ทันใดนั้นมีดาว
ดาวเคราะห์น้อยเกือบชนนายเหรอ
มันเกือบชนฉันแต่ดาวศุกร์เข้ามาช่วยฉัน
เงียบเลยไอ้จืดไงก็เถอะ ฉันว่ามันเกิดขึ้นทุกที่เลยและมันเกิดขึ้นตอนที่ดาวพฤหัสถูกไล่ออกจากระบบสุริยะไปแล้ว
เดี๋ยวนายพูดในสิ่งที่ฉันคิดว่านายต้องพูด
ฉันไม่มีอะไรมาพิสูจน์หรอกแต่เป็นไปได้ที่ดาวพฤหัสทำให้แถบดาวเคราะห์น้อยคงที่
ฉันคงได้สิ่งที่ควรได้แล้วใช่ไหมเกียโม ฉันดีใจนะที่ยังมีนาย เพื่อนที่ดีของฉัน เพื่อนหนึ่งเดียวของฉัน มีแค่ฉันกับนาย มีแค่ฉันกับ นาย
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร